พี่เป้ครับนะก็ตอนนี้ผมอยู่ที่ Terminal ยี่สิบเอ็ดครับนะซึ่งเพื่อนเห็นนี่ไหมครับ โอ้โห ยาวมากนะครับนะเป็นบันไดเลื่อนของ Terminal ยี่สิบเอ็ด นะครับนะ นี่ วันนี้ผมจะมาจับเวลากับบันไดเลื่อนอันนี้กันนะครับนะซึ่งยาวมากนะครับนะ นี่ เวลาแล้วนะครับนะ ขึ้นไปเลย ตรงนี้ตั้งแต่ชั้น เอ็ม ถึงชั้นสามนะครับ ไปได้ด้านนี้ ข้างนอกเป็น บี เอส นะครับสถานีอโศกนะครับนี่ Terminal ยี่สิบเอ็ด อะไรนะครับขึ้นมาแล้วนะครับนี่ เวลาอยู่ที่ประมาณห้าสิบเก้าวินะครับนะ ถึงหนึ่งนาทีนะครับนี่ โอ้ถือว่าดียาวมากครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ายาวกี่เมตรนะครับมันถือว่ายาวมากนะครับ ผมจะให้ดูจากข้างล่างนะครับ นี่ เป็นอุโมงค์ขึ้นมาเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับก็จะมีแค่นี้ครับก็จะประมาณนี้นะครับนะก็ไม่ได้มีอะไรมากกับคลิปนี้ครับนะก็คลิปก็ไม่ได้ยาวมากด้วยนะครับนะถ้ากด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับนะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีสวัสดีครับบ๊ายบาย